ตอนนี้ไงวันที่ 22 กันยายน 2568 เนาะ แพมาบูดาเลขลโกลเลญสุโกลเนาะเลตำบลแจ่มหลวงอำเภอกัลยาณิวัฒนาวิจิตรเนาะ มางานสลากภัตเดอทำบุญสัญจรเนาะ เดี๋ยวไปแห่แต่บลูซีเนาะอีกขาแกรถทานจะเมื่อไหร่ก็ระเบียก ฮะ เนาะรถทานนี่ ป้าจะมืด ไม่ทำสบายจะบ้าขี้เหรอ นี่รถทานแล้วใช่ ฮะ โน่ ก็ไป ไปโน่แล้วป้าโน่จะร้านเลยนะ บ้านเราเล่นในป่าเขานี่ ภาษาโน่ขีปาแล้ววะ
โน่ขีปาแล้ววะตู้รู้เสร็จเลย
จะมาโรงทาน โรงทานหอวอ พอช่วย พอช่วย ใช่เถอะ ขอบาทไม่จะใช้เถอะเยอะ ใช่ เบิ่มแล้วก็ ปลาละเจอ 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 ฮะ อ๋อ ผมไม่ได้เสีย จะละพอนะก็ใครก็ใคร พอนะก็ใครก็ใคร อ๋อ โอ้ สึกก็ไม่เนี่ยก็ อ๋อ เอา ปลา ปลา ปลาเจอ ปลาละเจอ จะไปดามา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อ๋อ นี่คือจะบอกเฮียชนได้ใคร มาละ ฮะ เฮียพ่อเลยเนี่ย เฮียโก อ๋อ แล้วมีตาละ ฮะ แล้วทีมเหรอ มีตาละชี้เลยบัว โดนแล้วแหละวะ มาเลย จะเคี่ยวก็ขาก็ขาเลย ฮะ เคี่ยวจะมีอะไรจะ ฮะ บ้า ละโรเลย โอเคเลย เนี่ย นี่ หรือโรงทานคึกคักละนี่ บรรยากาศโรงทานแล้วก็นะ คึกคักละ เฮ้ย จะขึ้นเลย เหลือในที่นี่หรอ แค่นั้นนะครับ ก็ไม่กล้าสุดท้ายไหม แอบเลือกอ่ะ ชอบเราครับว่าบ้านที่ไหนวะเสียเลย แค่บรรยากาศที่ โรงทานส้มตำ ฮะ เอามา เอาปลาเยอะ เอาไปนะเดี๋ยว Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. นี่เรียบร้อย นี่ สุดท้ายแล้ว รถไฟก็มาละ ก็เลยบรรยากาศรถทับฮะ อ๋อ สาธุ สาธุ เที่ยวรถทับไปละ ก็บรรยากาศต่อไปวันนี้ นี่บ้านมุขจูเนาะ มุขจูแล้วหมู่อะไร ปัญญาละขวดที่ได้ให้เตลิ เปิดโรงทานจริงๆ ก็บรรยากาศเลยปะ
ได้เสื้อผืนหนึ่งเอาไปมาได้มาม่าสองซอง
ก็แล้วนะ พยายามแห่ ทยอยแห่ ก็สิ
ไม่เป็นไร เขาพร้อมเสมอแล้ว
สอยดาว จับเบอร์
ช่วงนี้พี่น้องบ้านจันทร์ แต่เมื่อกี้ก็มา ชุดนี้ก็มา คืออันนี้ชุดสอง อันนี้พ่อนุปา นุปา คือมรดกตกทอดอยู่แต่แม่ละอุ่น ตั้งแต่เมื่อก่อนเนาะ ตานา ตานา แล้วลูกก็ลูก ก็ดี ได้กระเป๋าอีกหนึ่งผืน เมื่อกี้ได้เสื้อนะ แต่เอาไป ครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยอาจารย์ปูนี่จกไปนี่ อันนี้สอยดาวนะครับ สอยดาวขอเนี่ย 10 บาท
ที่ปัญญาบาล
10 บาท 10 บาทนะครับ คือเสื้อผืนแต่ละผืน 500 นะครับผม ผ้าพัน
ไม่อยากมันก็จุ่ม
ของปากยอนะ ผืนละ 500 ถ้าจกเบอร์ 10 บาทได้ 500 เลยนะครับผม
มา อาจจะช่วยขวดที่ บ้านแท้ได้ขวดที่ละ
เชิญนะครับ เชิญนะครับ อันนี้จกเบอร์นะครับ คือเป็น นานๆ เบอร์ละ 10 บาท 10 บาทครับ 10 บาทได้ 500 นะครับผม
นี่นะ นี่ภาษาอะไร จกเบอร์ จกเบอร์
โพกหัวมันจะมีสองรูปแบบ โพกหัวปากยอ โพกหัวนี่คือแบบคืออากาศมันไหลลื่น สองคนได้คนละผืน คนละ 50 บาท คนละ 50 คนละ 40 อ่ะ ที่จริงขายตัวละเท่าไหร่ 150 อ่ะ จะได้ลุ้นหวยอีก ดีไม่ดีจะได้รับโชคอีก
တဘၢပှဲၤဆံးဒၣ်
တဘၢ 10
100
100 จับเลย
တဘၢ တจับ จับเบอร์ หนึ่ง
มาจาก 10 เบอร์
อีกเบอร์ อีกค่ะ ห้าเบอร์ จะจ่ายค่ะ ห้าเบอร์นะ
ห้าเบอร์ เส้นในปลา
โชคชะตา บุญวาสนาแต่ละคนนี่มันต่างกัน
โชคชะตาบุญวาสนาเนี่ย
ขนาดผัวเมียแต่ละคนยังอยู่กันไม่รอด แต่ละคนคือถ้าบุญวาสนามันอยู่กันตามชะตากรรม
สามนะเจ๊
มันก็จะไปตามกรรมของเราแต่ละคน
เจ๊เล่ละถุงหนึ่ง
นี่เจเล่เหรอ มาแล้ว อ๋อ เจเล่เหรอ
เชิญครับผม เชิญครับ
สาม สอง เบอร์ 3 เบอร์ 3
ลุ้นโชค ลุ้นโชค แต่ละคนโชคเราไม่เหมือนกัน
เบอร์ 100 เนี่ย ไปอ่ะ เนี่ยหมด
เราก็เหมือนทักษิณหมด ถ้าซื้อหวยก็ถูกรางวัลที่หนึ่งหมดเลย
เบอร์ละ 10 บาท
อันนี้หลวงพ่อสุวิทย์นะครับ หลวงพ่อสุวิทย์มาจากสีเขียวจะเข้า
ဘၣ်လၢကၢ်ဘၢန့ၣ် ကလဲၣ်ဘၣ်နီၣ်ကမၤကၤ
สีเขียวน่าจะเข้า
ပညီဟဲတအါန့ၣ်
โรงทานหมอ โรงทานတခါတခါလၢတဟဲဖးလီၤ တတုၤတၢ်မုၢ်လဲၤဖးလီၤလၢโรงทานပူၤန့ၣ်
ကလဲၣ်ခံထူ ဒီးဘၢတဂၤလဲၣ်မး မၤဘူးဒီးန့ၣ်လီၤ.
บรรยากาศ ชิแกบรรยากาศแฮ อาเจ สแกบาช่วงเลย มุขจูเนาะ อะไรสิแฮได้ตัวเดียว แต่ปกติแล้วจะไหนครับ เมื่อหมอ เขาก็แฮไทยนะ บรรยากาศก็เลย อะไรก็ขาดเนาะ แล้วไปยังแฮอะไรกู
ร่วมทำบุญทำกุศล
แต่ที่ยังไม่ยังมุขจูเลย ดับเลมาเคยเนี่ย ดับเลบาตาละจีแฮไปแต่ยอนเนาะ อีมาบัวเลย แค่ละกลัวเนี่ยสักโลหน่อยนี่